꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตที่เพิ่งอัปเดตได้มาไม่นานนี้เลยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าการอัปเดตครั้งนี้ทำให้ระบบเกมเปลี่ยนแปลงไปอย่างเยอะมากเลยนะ ซึ่งอัปเดตนี้คือดีมากๆเลยตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้ระบบอันเนี้ยมันจะมาช่วงอัปเดตใหญ่ แต่ว่าเขาเล็งเห็นว่ามันไม่ได้การแล้ว เลยต้องมาอัปเดตให้ไวที่สุดแล้วมั้งดูจากทรงแล้ว โอเค อย่างแรกเลยเราก็ไปดูที่ Discord ก่อนเลย และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์ม ผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 99 คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Forge และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย 100%ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย นี่ อันนี้เลย เมื่อตอนตี 1ที่เขาอัปเดตไป เขาบอกว่า Force Lock System you can lock RNG อ๋อ ก็คือการที่มีระบบล็อกการหลอมเลยนะ ซึ่งระบบหลอมอันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู อย่างแรกเลยก็ให้เรามาที่ตัวหลอมเลยนะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ ซึ่งนี่เห็นไหม มันจะมีรูปกุญแจอยู่ตรงนี้ ซึ่งเรา craft ของอะไรก็ได้ สมมุติผมใส่แร่ มันจะมีจำนวนบอกอยู่นะว่า อันนี้ถ้าใส่ 3 มันจะสามารถล็อกได้ ใส่ 24 ใส่ 31 ใส่ 18 อันนี้ใส่ 9 เท่าไหร่14 Colossal Sword เป็น 50 ก็ประมาณนี้เลยอ่ะสมมติผมใส่ไป 3 นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ถ้าผมใส่ไป 6 หรือ 7 8 9 10 อ่ะ ผมใส่ประมาณนี้ มันก็จะสามารถเลือกล็อกได้นะว่าเราจะ craft แค่อันไหนอ่ะสมมุติผมจะ craft เป็น Danger นะ ผมก็กดล็อกไปเห็นไหมมันจะขึ้นสีเหลืองก็คือมันจะได้เป็น Danger คือ 100%และทุกอาวุธก็คือจะไม่มีโอกาสออกเลยนะ ถือว่าอัปเดตมาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าบางคนแบบเซ็งไงต้องแบบเราจะ craft สมมุติเราจะ craft เป็น spear ใช่ไหมแล้วมันไปหลุดเป็นอย่างอื่นนี่คือโหโคตรเสียเลยนะอ่ะสมมุติผมจะ craft ผมใส่ไปประมาณ 50 นะปึ๊บ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเท่าไหร่แล้ว อ่ะเท่าไหร่แล้ว50ยังอ่ะพอ50แล้วเห็นไหมมันจริงๆเราไม่ต้องใส่ให้มันในนี่ก็ได้นะอ่ะประมาณนี้เอ้ยไม่ได้นี่หว่าสักนิดนึง โอเคก็สามารถล็อกได้เลยน้องจะเอาเป็น ขวานใหญ่หรือว่าจะเป็น Colossal Sword ไปเลยก็ได้นี่ผมก็ล็อกไปเห็นไหมทุกอย่างก็จะขึ้นศูนย์ระบบนี้ถือว่าดีจัดๆสำหรับ ผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่คือมาเล่นแล้วมันง่ายขึ้นมากๆเลยโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการล็อกหลอมเลยนะนี่ประมาณนี้เลยถือว่าระบบมานี่ใช้ได้เลยผมว่า dev เขาเห็นเล็งเห็นถึงปัญหาไงเขาเลยแก้แบบให้ไวที่สุดนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะโอเค แล้วอย่างต่อไปก็คือ critical mining ก็คือมี critical ในการตีหินซึ่งมันจะมีเขาบอกว่า after อ๋อมันจะมีจุดอ่อน แบบสุ่มปรากฏขึ้น เนี่ย weak point โอเคมีการโจมตีจุดอ่อน จะทำ damage critical โอเค การตีจะสร้างจุดอ่อนขึ้นมาแบบ random อ๋อก็คือจะมี critical หินแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปลองดูว่ามันเป็นยังไงเลยนะโอเคเราจะทำการไปตีที่ Red Crystal แล้วกันนะโอ้โหแม่งโคตรมืดเลยพอกลางคืนมันมืดก็มืดจริงนะผมขอเปิดแสงสว่างไหนลองดูสิ ไหนอะ อ๋อนี่เหรอนี่จุดขาวๆเห็นไหม โอ้ เฮ้ย อย่างเท่ เฮ้ยเท่จัด เป็น critical อะ ดูดิ เอาเรื่องโอเค ดูดิ แบบนี้ก็ตีไวเลยอย่างเงี้ยโอ้แบบนึงนะมีแบบตีบอลแบบติด critical เหมือนกันไหม <laughs> มีขาวๆนี่นี่นี่ อ้าวไม่โดน ขออีกทีสิ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้อย่างนี้ก็มันเลยดิอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ตีมันเลยดิ ผมว่าตีมันแน่เลยว่ะแชท ขออีกทีนึงนะ หนึ่งที เอา ติดคีย์อ่ะ <laughs> 1,600ตีมันเลยอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าตีโคตรมันนะอย่างเงี้ย โอ้โห เฮ้ยชอบว่ะชอบผมชอบเสียงมันเสียงมันแบบดูแบบสะใจดีอ่ะ ขออีกโต๊ะหนึ่งนะ อือ อ้าวหาย เดี๋ยวตรงนี้ เนี่ยโคตรสะใจ โต๊ะ โต๊ะ <laughs> เฮ้ยสะใจว่ะสะใจไอ้นี่ผมสะใจจริง ปรับมาโคตรน่าสนใจอ่ะโอ้โห ช่วงนี้มันก็เบื่อเบื่อด้วยเกมมันไม่ค่อยมีอะไรเธอปรับอย่างนี้มาก็ดีนะเนี่ย โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการตีหินที่มันติด critical เลยนะ ถือว่าปรับมาได้น่าสนใจมากโอเคเดี๋ยวผมขอออกไปจากถ้ำนี้ก่อนค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะโอเคแล้วอย่างต่อไปก็ระบบ Recycle System เลยนะซึ่งระบบนี้ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรจะดีซึ่งมันบอกว่า ให้ไปคุยกับไอ้บูบูนี่คือใครวะบูน่าจะเป็น NPC ที่ขายของขายดงขายดาบขายเกาะแหละนะซึ่งถ้าไปคุยกับมันมันจะมี คำว่า Recycle อยู่นะคุณสามารถ Recycle craft อาวุธมาหรือว่าเป็น Armor สามารถ Recycle Return 50% หรือว่าคืนแร่มา 50% เลยนะซึ่งของที่ใช้ไปก็คือค่าทำ Recycle จะเพิ่มขึ้นตามมูลค่าไอเทมที่เราใช้นะก็ประมาณนี้เลยก็แล้วเขาบอกว่าอย่ารีไซเคิลตอนที่กระเป๋าเต็มนะเพราะของมันอาจจะไม่เข้าตัวโอ้โห ตึงมือซึ่งระบบนี้ผมว่าแม่งดีจัดๆเลยก็คือผมสรุปคร่าวๆเลยนะก็คือการที่เราเอาแร่สมมติเราใส่แร่ไป100ใช่ไหม ใส่ไป100แล้วมันไปหลุด rate เป็นมันอาจจะได้ 1/1 หรือ 1/2 ที่เราไม่ต้องการเนี้ยเราก็สามารถไปรีไซเคิลได้แร่ที่เราใช้ไป100ใช่ไหมมันก็จะกลับคืนมา50เลยนะก็ 50% น่ะประมาณนี้เลยก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะนี่เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเลยนะมาสมมุติถ้าเกิดเรามีไอเทมที่แบบ โอ้โหแม่งได้เกลือว่ะเราก็ไปคุยกันนี่เลยนี่คนนี้เลยนี่คนชื่อวูนี่หรือว่า NPC โลกอื่นก็น่าจะชื่อวูเหมือนกันผมจำไม่ได้แล้วโอเคเราก็จะทำมันจะมีคำว่า sell my item กับ I want to recycle my item ก็ recycle ไปนี่เห็นไหมมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยเราสามารถ recycle มันได้หรือว่าเราจะเอาอะไรมันกลับมาบ้างนะสมมุติผมจะเอา อันนี้กลับมา มันดูแบบไม่ดีป่ะของมัน ไม่ตรง rate อะไรยังไงก็สามารถรีได้ผมก็อ่ะ select ออกมาแล้วก็กด accept แล้วมันก็จะบอกว่าคุณแน่ใจใช่ไหมว่าจะ recycle โอเคก็ใช้เงิน 4,794 ในการ recycle นะก็ ฮะ อย่าบอกนะว่า ฮะ อย่างนี้โอเค โอเคเมื่อกี้มันบั๊กหรือไงเนี่ยตกใจหมดก็ของมันก็จะเข้าตัวเลยนะ ประมาณนี้เลยสำหรับการรีไซเคิลถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยถ้าใครแบบเลิกเล่นไปเพราะว่ามันหลุด rate บ่อยหาของยากก็สามารถกลับมาเล่นได้แล้วนะเพราะว่ามันมีระบบล็อกแล้วล็อกไอเทมแบบไม่ต้องกลัวหลุด rate หรือถ้าหลุด rate มาก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้ก็มันจะให้แร่เรากลับมา 50% เลยนะถือว่า ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าบางทีอ่ะผมจะเลิกเล่นแล้วล่ะเพราะว่ามัน ผมขุดแร่ดีๆมาใช่ไหมแล้วมันก็ไปสุ่มออกแบบแร่กากาเอ้ยไม่ใช่สุ่มออกกับพวก อาวุธกากหรือว่า1/1หรือว่าหลุด rate ไปขวานอะไรอย่างเงี้ยคือผมโคตรเซ็งเลยอุตส่าห์เรานั่งขุดแร่มาตั้งนานแต่ว่าหลุด rate นี่ มันไม่ดีเลยนะทำให้เกม เนี้ยมันเริ่มไม่น่าเล่นหรือมันเริ่มเบื่อเลยแต่จริงๆอ่ะมันจะมีอีกเกมหนึ่งจะมาเดือนหน้าแต่ก็ดูก่อนว่าเกมเนี้ยมันจะสู้เกมนู้นได้หรือเปล่านะเพราะเกมนู้นมันดูอลังการงานสร้างยังไงก็ไม่รู้โอเคและอย่างสุดท้ายก็คือโค้ดเลยนะซึ่งโค้ดนี้จะเป็นโค้ดที่ มี10 reroll เลยนะอ่ะผมจะ ใส่โค้ดให้ดูแล้วกัน โค้ดนี้เลยตามนี้เลย QOL แล้วก็เครื่องหมาย ผมจำไม่ได้ว่าเครื่องหมายอะไรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะอ่ะกดเคมเลยปุ๊บ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละเฮ้ยเหนื่อย
お前はもう死んでいる。